วันนี้ผมจะมาทำคลิปไขข้อสงสัยสำหรับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ที่ มีหลายคน ทักข้อความและโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามนะครับว่า เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราซื้อมาจาก อินเทอร์เน็ต นั้นเป็นแบบ pure sine wave หรือแบบธรรมดา เพราะว่า ถ้าดูจากสติกเกอร์ด้านหลัง บางรุ่นก็มีการพิมพ์สติกเกอร์ออกมาว่าเป็น pure sine wave นะครับ แต่ราคา ราคาถูกมากนะครับ ทีนี้เบื้องต้นในการทดสอบบางคนก็บอกให้ ใช้งานกับพัดลมมอเตอร์จะมีเสียงฮัมหรือเสียงครางเดินไม่เต็มที่บ้าง นะครับสำหรับคนที่พอมีทักษะทางการไฟฟ้าพื้นฐานนะครับ ก็จะพอเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับ เบื้องต้นผมก็จะมาทำการทดสอบกับพัดลมให้ดูให้ฟังเสียงข้อแตกต่าง นะครับ ในการถ่ายทำผมจะ ขอปิดยี่ห้อของอินเวอร์เตอร์ทั้งสองค่ายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพาดพิงถึง โรงงานที่ผลิตออกมานะครับ เบื้องต้นเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าตัวไหนเป็น pure sine wave หรือเป็นตัวธรรมดานะครับ อันนี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ทั้งคู่ไฟพ่วงเข้ามาด้วยกัน เปิดเครื่องไว้แล้วนี่นะครับ อันนี้ปลั๊กพัดลม จะเสียบปลั๊กพัดลมเข้ากับ อินเวอร์เตอร์ตัวแรกนะครับ แล้วเรามา ฟังที่ตูด พัดลมนะครับ อันนี้ลองลองฟังเสียง แล้วเปรียบเทียบกันดูนะครับ เปิดพัดลมไว้ที่เบอร์สาม อ่ะนะครับ ทีนี้ผมจะ ย้ายปลั๊ก มาที่อินเวอร์เตอร์ตัวสี ขาว นะครับ นะครับอ่ะปลั๊กไม่ค่อยดี นี่นะครับ อ่ะแล้วกลับมาฟังที่ตูดมอเตอร์อีกรอบ อ่ะ นะครับ พอจะฟังออกนะครับว่า ตัวไหนเป็น pure sine wave นะครับคำตอบอยู่ในใจของ ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ทีนี้ วิธีที่สองที่ผมจะทำการทดสอบนะครับ ผมได้คิด ทำเป็น ตัว test อินเวอร์เตอร์นะครับ หรือผมตั้งชื่อว่า test ปลั๊ก pure sine wave นะครับ ตัวนี้การใช้งานก็ ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เพียงเราเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปในช่องปลั๊กที่เราต้องการจะทดสอบ นะครับ เราก็จะรู้ทันทีว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนั้นเป็น pure sine wave หรือเป็นธรรมดานะครับ ผมจะทำการทดสอบกับไฟบ้านซึ่งเป็น pure sine wave นี่นะครับ อันนี้ปลั๊กไฟบ้าน อันนี้ปลั๊กไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ ในการทดสอบเราเพียงแค่เสียบปลั๊กตรงนี้เข้าไป แล้วเรามาดูนะครับที่ช่องไฟ ถ้าไฟสีเขียวติดหนึ่งดวง นะครับ อันนี้คือ pure sine wave ไฟบ้านยังไงก็เป็น pure sine wave ถูกต้องไหมครับ อ่ะ แล้วทีนี้ย้ายปลั๊กมาเสียบในช่องของ อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์ นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วก็มาดูช่องไฟนะครับ สีเขียวติดนะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาทดสอบกับอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Modify Sine Wave ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นแบบ real ๆ อันนี้อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave หรือ Modify นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นตอนนี้เลย อันนี้ชุดนอนนาที่เป็นขายกันทั่วไป อันนี้เป็นของทางร้านเองนะครับ เราเสียบปลั๊กตรงนี้เข้าไปเปิดเครื่องอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างที่ช่องไฟ จะสังเกตว่าไฟจะติดสองดวงนะครับ นั้นแปลว่าอันนี้คืออินเวอร์เตอร์แบบ Modify Sine Wave ธรรมดานะครับ นี่คือ Modify Sine Wave ธรรมดา แล้วกลับมาที่โต๊ะทำงานนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอก หรืออาจจะมีคนรู้แล้วนะครับ อ่ะ ผมจะถอดปลั๊กพัดลมออก อันนี้เป็นปลั๊ก scope นะครับ ตัววัดสัญญาณไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เฉลยให้ดูในตอนท้ายนะครับ อันดับแรกใช้ตัว test ปลั๊กเสียบอินเวอร์เตอร์ตัวแรก นี่นะครับ ไฟติดสองดวงนะครับคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับ อันนี้คือโอเคนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ไฟติดหนึ่งดวง อันนี้คืออะไรคำตอบอยู่ในใจนะครับ อ่ะ ทีนี้ วิธีทดสอบขั้นสุดท้ายผมจะใช้ตัว scope ในการวัดสัญญาณ output นี่นะครับ เสียบปลั๊กตัวแรกนี่นะครับ แล้วถ่ายที่หน้าจอเห็นไหมครับ สัญญาณ output มันจะมีรูปคลื่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมนี่นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำการถอดปลั๊กออกมาเสียบกับตัวที่สองนะครับ เห็นไหมครับ output สัญลักษณ์แบบนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือ Pure Sine Wave นะครับ นั่นหมายถึงว่าอินเวอร์เตอร์ตัวสีแดง ที่ใช้กับพัดลมในตอนเริ่มคลิป มอเตอร์จะเดินเงียบ แล้วเดินเต็มกำลังนะครับ ตัวนี้คือ Pure Sine Wave ส่วนตัวนี้คือ Modify Sine Wave นะครับ ดังนั้นตัวเจ้า test ปลั๊กตัวนี้สามารถใช้งานกับอินเวอร์เตอร์ได้ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ และทุกขนาดวัตต์นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้ปลั๊กตัวนี้ไปเป็นเครื่องมือช่างประจำตัวนะครับ ในยุคที่ของจีนนะครับเกลื่อนกลาดนะครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสินค้าที่เราซื้อมามันแท้มันเทียมแค่ไหนนะครับ สนใจสั่งซื้อ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า หก